เมื่อเด็กน้อยมาตามหาแม่ แต่กลับได้พายเนื้อมาแทน และอย่างที่รู้กันว่าเมนูในร้านนี้ทำมาจากเนื้อของคนทั้งหมดนะ ซึ่งเย็นวันหนึ่งหลังจากที่ร้านปิดลง ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะ เดินตามหาแม่กับเจ๊เจ้าของร้าน ซึ่งเขาก็ได้บอกว่า แม่ของผมอ่ะหายไปตั้งแต่เมื่อวาน แล้วแม่ก็บอกว่าจะไปซ่อมเสื้อ ซึ่งมันก็คุ้นๆใช่ไหม เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมันจะมีบริการพิเศษนะ นั่นก็คือการวัดตัวแบบส่งตรงไปยังห้องครัวแบบนี้ ซึ่งแม่ของน้องก็น่าจะกลายเป็นวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อย แล้วเจ๊ก็ตอบแบบหน้าตายว่า สามีของฉันน่ะ ไม่เห็นเธอเลยนะ อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอก่อนที่จะมาที่นี่ก็ได้ แล้วช่วงนี้มันก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนี่ แล้วเจ๊แกก็ไล่ให้เด็กกลับบ้านไปนะ แต่ก่อนจะกลับเนี่ย น้องเขาดันบอกว่า ผมหิวมากๆเลย คุณพอจะมีอะไรให้ผมทานไหม ซึ่งเจ๊แกก็ใจดีนะ ไปหยิบพายเนื้อมาให้น้องเขา แล้วน้องก็ขอบคุณเจ๊ แถมยังบอกด้วยว่าเจ๊เนี่ยเหมือนนางฟ้าเลย โดยที่น้องเขาไม่รู้เลยนะ ว่าพายชิ้นนั้นเนี่ยทำมาจากเนื้อแม่ของเขา สรุปแล้วน้องก็ได้เจอแม่นะ แต่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่คิด แถมน้องเขายังกินแม่ของตัวเองไปแล้วด้วย ใครสนใจก็ไปลองเล่นได้นะ หรือจะดูเราเล่นที่ช่องก็ได้ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ และขอขอบคุณยอดโดเนทจากคุณมิจู และคุณอารินซีโร่